เห็นบ่พี่น้อง คำว่าแมงดา นี่ละคำที่มาของคำว่าแมงดา เกาะตัวแม่ บ่ยอมปล่อยเลย เห็นบ่เนี่ย ผู้ใดบ่อยากเป็นแมงดาก็อย่าไปเกาะผู้หญิงกินเด้อ <laughs> ทำมาหากินเอาเอง เห็นบ่ครับ ชายชั่วว่าซั่นเขาว่า บ่ยอมวางเลยเนี่ย เกาะแน่นเลย สำพอเขาว่าแมงดาน่ะแหม ผู้ใดเกาะผู้หญิง <laughs> เออ วางแหม เห็นบ่ครับ หากินบ่เป็นเขาว่า เกาะผู้หญิงกินว่าซั่น เนี่ย แมงดา พี่น้อง ตักรอบแรกกุลาล้วนๆ เลย คักคักคัก นี่คัก พี่น้องเอ้ย หมานแล้ว มื้อนี้หมานแล้วครับพี่น้อง มีแต่กุ้งกุลาเลยเนี่ย เห็นไหมครับ กุ้งกุลาหรือกุ้งลายเสือ หมานหมาน มื้อนี้หมาน บ่แม่นวันพักหากินหมานมื้อนี้ <laughs> เหมียว เหมียว เอา กินปลาพวกมึง ปลาราคาถูก กุ้งราคาแพงๆ นะ มาเนี่ยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้กุลามีแต่กำลังงาม นี่ครับ มาเด้อ มาเด้อ ไผอยากก็เรียกซอย <laughs> สิแบ่งให้กินอยู่หรอก ไส้กำลังงามพี่น้อง กำลังพอย่างเลยเนี่ย สิย่างบ่ สิต้มมาม่า กำลังงามพี่น้อง กำลังงาม สดๆ เลย เต้นยาวๆ มาเด้อ ใครอยากก็ได้ มาเลือกซอย <laughs> ไส้กำลังสวย ต้องคัดกุ้งกุลาออกก่อนพี่น้อง เป็นกุ้งกุลาดำหรือกุ้งลายเสือ นี่หยัง ลูกกัดกันยังไง พอได้พี่น้อง พอได้มื้อนี้ เฮ้ย เฮ้ย เป็ดออกจากกระป๋องพี่น้อง แมวนี่ก็เป็นไว้หลาย โอ้ย ไคแน่พี่น้อง ไคแน่มื้อนี้ ตัวใหญ่เลย นี่ครับ โตกำลังสวยๆ โอ้ย ดีดีแท้วะ มีฮอดเอเลี่ยนพี่น้อง <laughs> เคยเห็นบ่เอเลี่ยน เนี่ย ปลาเอเลี่ยน เอเลี่ยนพะนะ เอเลี่ยนพะนะ <laughs> สองตัวพี่น้อง เอเลี่ยน คือปลาเขือแดงก็เอิ้น เวลาล้วนๆ พี่น้องเอ้ย ใครอยากก็เอฟมาเด้อ ส่งเช้ามืดตี 5 ตลาดบางปะกง ตักรอบสองเลยพี่น้องเอ้ย ได้คือเก่าอยู่ พอได้ พอได้ ได้ฮอดเฉลยพี่น้อง เฉลย เห็นบ่นี่ นี่ครับ ก้ามกง ก้ามกง ไป ไป ไปก่อน ไปก่อน โอ้ ไงพี่น้องเอ้ย ปูขาว ตัวผู้ เป็นปูเนื้อ ไปพุ่นก่อนมึง โอเค โอเค เอเลี่ยนคือเก่าอ่ะ เอเลี่ยนเพิ่น ใจชั่ว <laughs> ดาเห็นแมงดาดีไหม โอเค โอเค พอได้พี่น้อง พอได้ ตัวใหญ่ๆ จังซี่ได้แหม เปิดกุ้ง เปิดกุ้งมีแต่นั่งบ่ไหวเด้ เปิดกุ้งก็ต้องได้กุ้งนะ เปิดกุ้งได้น้ำได้ปลา <laughs> บ่เป็นตาเลย เปิดกุ้งก็ต้องได้กุ้ง ใครอยากก็เอฟมาเด้อ มาซอยเลือกพร้อม <laughs> เป็นดีใช่ปะ พอได้แจ่วพี่น้อง พอได้แจ่ว แจ่วพะนะ มันต้องต้มยำนะ ต้มยำฮ่องเต้ว่ะ มีฮอดปลาตะเพียน บ่ได้แหบ <laughs> มีแต่ขยะเว้ย ขยะก็หลายพี่น้องเอ้ย มีขยะมีกุ้งก็น่าลุ้นอยู่เด้ มีแต่ขยะกุ้งบ่มีก็โอ้ย บ่เป็นตา ต้องเลือกกุ้งกุลาไว้ก่อนพี่น้อง อันนี้ก็คือกุ้งเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อ กุ้งกุลาบ่แม่นกุ้งธรรมชาติเด้ ซื้อพันธุ์เขามา ตัวละ 4 ตังค์ 4 ตังค์ แสนละ 4,000 4,000 บาท บ่แม่น 4,000 กีบเด้ โอ้ย เต้นไปไกลครับวะ เต้นไปยังไกลแท้ ปูที่หนีบเนี่ย โอเค เหลือตัวเดียว ต่อไปก็เรียกกุ้งขาวพี่น้องบัดเนี่ย กุ้งขาวหรือกุ้งแชบ้วยพี่น้องเนี่ย อันนี้กุ้งแชบ้วยเด้อ บ่แม่นกุ้งเวลามานี่ อันนี้คือกุ้งธรรมชาติพี่น้อง มาเองจากทะเลนี่ ยามเขาเปิดน้ำเข้านี่ กุ้งพวกนี้มันสิมานำน้ำ เข้ามาเอง อันนี้บ่ต้องซื้อ บ่ต้องซื้อพันธุ์มาเลี้ยงครับ กุ้งแชบ้วยนี่ มาเอง ตัวใหญ่ๆ พี่น้อง สิบ่ได้โลละ 300 อยู่บ่นี่ ตัวใหญ่ตัวน้อยเลือกรวมกันไปก่อน คัดใส่ทีหลัง โอเค นี่ก็คือผลงานมื้อนี้พี่น้อง ได้หลายเติบ 4 5 6 โล 5 6 โล 7 โล 8 โล <laughs> ก็บ่ฮู้อะ จั่งใดก็ต่อไปเป็นการเลือกไซส์พี่น้องบัดนี้ จั่งใดก็ขอขอบอกขอบใจครับ FC ที่มาติดตามรับชม กด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่ง ขอบคุณหลายๆ ครับเด้อ มื้อนี้ก็พอเท่านี้พี่น้อง มื้อนี้เอามื้อละหน่อย ได้หลายแล้วมื้อนี้ ก็ได้ส่งตลาดมื้อเช้าพี่น้อง ต้องเลือกไซส์ก่อน ต้องเลือกไซส์ไปเลย แม่ค้าก็จั่งสิบ่ว่าให้ ตัวใหญ่ตัวน้อย คัดไปเลยเทื่อเดียว โอเคครับ ขอบคุณหลายๆ